อาอาของคนบวช
พอแล้ว
มันก็มีซอยอยู่นะ
ไว้ พญานาคมันก็สิเอาคือกันเนาะ
พญานาคเพิ่นก็จะบุญคือกันเนาะ
เออมันก็ยังอยากได้ไปบูชาแล้วเลยค่ะ
ถือศีลแล้วเนาะถือ ถือศีลแมันบ่
เออ
รถที่เจ้าบ่
บ่
บ่แม่น
รถอีแจวคันสีนั่น
มันผู้ใดพาผู้ใดอันเอาผู้ใดก็ขึ้นผู้นำ
ไป
มาม่วนอาจารย์แต่ปีกาย ม่วนข้ามปีอาจารย์บ่ไป
แจวบ่เออผู้ใดเนาะ ดาราผู้ใดวะ พี่กายนี่
ปีกายไปอยู่ปีนี้บ่ไป
ฟังนั่นทหารนั่นเนี่ยแจ็คแฟนสันกับมาริโอหัน ไปไปนั่นตุก
ไปเบิดนั่นแหล้วบ่ไป
พ่อใหญ่เตี้ย
เจ้าไปบ่เจ้าก็ไปเรือนี่ไปบ่ไปบ่เคยขาดที่เจ้าคนเดียว
พ่อใหญ่เตี้ยก็ไป เด็กน้อยก็ไปเด้เนาะตอนมาริโอมาแม่นบ่
มันบ่ไปบ่ได้เด้
ถ้าเพิ่นมา
เดี๋ยวไปลาววันที่ยี่สิบสามนี่
มาริโอเหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อยเลยแม่
เล่าแล้วก็ไป
วันที่ยี่สิบสามสิไปลาว
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เลยแม่เพิ่นว่า ที่สิบสามนะ เพิ่นว่าเสียงหน่อย
สิบ
ไม่ไป
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เลย
ห้ามื้อ
โน่นอ่ะ
แม่เพิ่นว่า
หลายมือ
โอ้ยไปรอบนั้นปีที่แล้วนั่นก็เหลือไปจนมาจนจอย
บ่จอยจั่งใดย่างมื้อละสิบโลอีพอเอ้ย
บ่ได้ย่างเดียว
มื้อหนึ่งเข้าแล้วไปเลย
เอาปีนี้ไปแล้วบ่
สิไปวันที่ยี่สิบสาม
ยังไปวันที่ยี่สิบสาม
นี่เรียนได้สั่ง
แต่ปีที่แล้วว่าไปเป็นเดือนเลยบอก
จ้า สั่งที่
ยี่
บอกเขาสิบห้า
สิบห้ามื้อคือกัน
เราว่าเป็นตักเลย
ได้ คันชั่วโมงสั่งไปยังสั่ง
ตั้งตรง
โอ้ย ข้าวบ่พอกินต้มข้าวใส่หยวกกล้วยเนาะ ลอง
คนหลายคนบอกด้วยกันนะ
<laughs> หลายหั่นแหละ
เอาว่าพ่อกินเอาไปบ่พ่อ
บ้านยังนี่นะ
ข้าวบ่พอ
บ้านน้องบัว
ถ้าหาลางองค์เขาเจ้าบ่ไปนะ ก็ได้ ต้มข้าวใส่หยวกกล้วย
สัมปทานเอาของร้านไปนะของ
นี่เนาะ
นะ
พ่อของร้าน
นั่นนี่แล้วเนาะ
ไป ใช้เฮาเอาไปผู้ละห้าโล
ไปน้ำ
เอาห้าโลนั่นเกิดว่าน้ำหนัก ซุมเฮาเป้ไปนั่น ของเฮาน่ะมันเหยียบห้าสิบโล
เรื่องเรื่องของนำเนาะของ
ของนอนของหยังสุด
ของ โคตรพวกนี้
วัดคนมาก่อนป้า
เหยียบห้าสิบโลเอาย่างพอเลย
มัน
บ้าน
บ่จอยมันก็อยู่ได้บ่
ต้องเอานั่นนะไอเอาขึ้นโจกันแม่ไอ้ที่ต้มมันนะ
บ้าน พูดกระดึง
โอ้ยมันบ่แล้ว เฮาย่างมื้อละสิบโลสิไปกินซ้ำโจ๊กนี่ได้บ่
โอ้ย ว่าเอาแบบเป็นห่อห่อที่เขาชงชงอะนะเอาไปหลายๆห่อ
บ่ได้
นั่นละเอาไป
มันเบา
ต้องเอาไปอยู่แล้ว
ข้าวสารมันหนักดิ
เล่นพิต้าต้องเอาไปอยู่แล้วเนาะ
เอาไปเบิด
โหมันก็ว่าติดเนาะ
แนวที่มันเบาแล้วมันได้หลายก็ต้องเอาไป
ได้หลายมันกินบ่อยู่ท้องเฮาเด้
มันก็ต้องเอานั่นแล้วเขาก็ต้องอยู่ไปอยู่เขาก็ต้อง
บ่คือเขาเขากินครับสองครับก็อยู่เนาะ
ตอนนี้นั่น
กินไปก่อนน่ะ
กินก็ยัง
ข้าวสารที่เอาไปสิบโลมันหนักดิ
สารเขาแล้วปึ๊บ ย่างเลย
ย่อยตั้งแต่บ้านในโลดแหละ
คำคำเอาคอยได้เพราะว่าคำนี่หม่องอาบน้ำนี่หยังน่ะค่อยพักปวด
นะว่า ที่แล้วเบิ่งในคลิปแล้วเอาลง มีตานี่คือยัง
ไว้
ทางไหนยังมา
เจ้าบักเหียบเจ้าหยังแล้วของเขาเรียกงัววะ
อันไป แล้วก็ คัดไปทำกัน
ปกตินักเรียนผมว่าสิไปอยู่
พญานาคกันหาบ้านได้ได้ ได้ไปนี่
มันก็
เอาเพจเอายกมือใส่น้ำเนี่ย
ขอขอเฟียนหมอปลาน่ะ หมอปลาแล้วทายตลอดล่ะ
แล้วก็หมอปลา
เฟียนหมอปลา หมอปลาจนที่เป็นลมตายเลยแล้ว